คือคุณสิระเนี่ยถ้าจะพูดอะไรจะแถลงอะไรเนี่ยควรจะพูดตามความเป็นจริงจะดีที่สุดนะครับอย่าเสแสร้งสร้างภาพอะไรต่างๆเลยนะครับ แต่ในกรณีคุณสิระเนี่ยนะ งานไม่ทำ นะแล้วก็ไม่มีความรู้ผมต้องเป็นพี่เลี้ยงประคับประคองนะไอ้นู่นไอ้นี่ต้องไปตามมาให้แถลงคุณไปถามเลขาก็ได้ ตอนหลังผมเลยจดเวลา พวกนี้เข้าออกเข้ากี่โมงออกกี่โมงเนี่ยจดเริ่มจดตั้งแต่แปดกรกฎาคมนะฮะแปดกรกฎาคมเนี่ย คุณสิระไม่มา พอเก้ากรกฎาคมคุณสิระมานั่งหนึ่งชั่วโมงเข้าประชุมกันเช้าจดเย็นอย่างเงี้ยนะคุณสิระมานั่งหนึ่งชั่วโมง พอสิบห้ากรกฎาคมไม่มา สิบหกกรกฎาคมมาห้านาทียี่สิบสองกรกฎาคมนะครับไม่มา ยี่สิบสามกรกฎาคมมาหนึ่งนาทีถามว่าคุณสิระเข้ามาทำไมเนี่ย ห้านาทีสามนาทีแปดนาทีบางครั้งหนึ่งนาทีเข้ามาทำไม เข้ามาเบิกเบี้ยประชุม <laughs> เข้ามาเนี่ยมีเข้ามาไม่มีอะไรมาเซ็นชื่อเพื่อเอาเบี้ยประชุมนั่นเอง ครั้งละพันห้านะ หนึ่งนาทีอย่าเข้ามาดีกว่า นะเข้ามาทำไมเนี่ยใช่ไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องทุจริตนะ นะครับกรณีคุณมงคลกิตติ์นะเห็นมีเรื่องมีราวมีนู่นมีนี่อยู่ตลอดเวลานะไอ้เทปที่เขาไปเอามาแล้วเปิดเปิดปล่อยปล่อยปล่อยกันไปเนี่ยเราก็ได้แล้วเราก็ดูก็มันตั้ง สามสี่ ปีที่แล้ว คุณมงคลกิตติ์ยังไม่ได้เป็นสสเลยแล้วคุณสิระจะไปเรียกเขามาได้ไงล่ะนั่นเป็นการกระทำส่วนตัวใช่ไหม ก็ไปฟ้องร้องกันสิระหว่างบริษัทก็ไปฟ้องกันส่วนตัวไม่ใช่ฐานะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปเรียกรับทรัพย์สินใครถูกไหม ผมก็เตือนด้วยความหวังดีนะเดี๋ยวเขาจะฟ้องให้ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบเพราะคุณไม่มีอำนาจก็ยังไม่รู้ว่าผมหวังดีกลับมาประชดประชันพูดลาออกบอกภารกิจเยอะลาออกก็ได้นี่จะลาออกก็ลาออกไปดีๆก็ได้ก็ขอลาออกจากกรรมาธิการปปชนี้ก็แค่นี้ก็จบยังจะมาบอกทำงานลูกกับเสรีก็ได้ก็มึงไม่มาทำงานน่ะ จริงก็ว่าเนี่ยดูสินะหลักฐานยังไม่มาทำงานมาวันละหนึ่งนาทีห้านาทีมาก็เออเอออาถามเด็กอยู่ได้นะครับ เออผมไม่ได้ปกป้องแล้วมงคลกิตติ์เขาเขาจะผิดไม่ผิดเรายังไม่รู้เลยแต่หมายความว่าคุณจะไปเรียกเอาใช้อำนาจอะไรตรวจสอบเขาล่ะ คุณควรจะรู้อำนาจหน้าที่คุณตามข้อบังคับการประชุมที่ออกมาเนี่ย นะการมาธิการ ยุติธรรมกฎหมายอะไรของคุณมันมีภารกิจหน้าที่อะไรในเทปมันก็ยังไม่ได้เป็นสสแล้วคุณจะมาเรียกอะไรเขา
อืมค่ะส่วนตัวท่านเสรีอยากจะฝากอะไรถึงคุณสิระไหมคะหลังจากที่เขายื่นหนังสือลาออกแล้วอะค่ะก็ทิ้งท้ายด้วยประโยคที่เหมือนทำงานกับเราไม่ได้
ก็ไม่มีอะไรลาออกก็ดีจะได้คนอื่นเข้ามาทำนะจะได้เดินได้ สิระงานติดจุกอยู่งั้นน่ะนะครับเนี่ย
ตอนนี้มีความพยายามเชื่อมโยงอ่าท่านเสรีเข้ามาเกี่ยวข้องกับการทะเลาะวิวาทระหว่างคุณมงคลกิตติ์กับคุณสิระอะค่ะ
ไม่รู้ผมอยากให้มันชกกันไปเลยหมดเรื่อง ซ่ากันนะก็ <laughs> เราจะไปเกี่ยวข้องอะไรด้วยเราใช่ไหมผมอายุเจ็ดสิบแล้วใช่ไหมแต่พอสิระจะสอบมงคลกิตติ์ผมก็เตือนไงว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะ อายเขานะ คุณยิ่งคุณเป็นประธานนะ อายเขาทำไม่ถูกเดี๋ยวก็จะฟ้องได้ ก็แค่นั้นเองใช่ไหม แล้วที่คุณมงกิตร้องเข้ามาเนี่ยก็จะถูกผิดก็ยังไม่รู้หรอกจริงๆก็ยังไม่รู้หรอกนะก็ต้องดูไปดูไปก่อนแต่เรื่องมัน พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมันสำคัญกว่าเยอะแยะ นะ